สวัสดีค่ะพบกับน้องคนดีครัวกุ๊กกิ๊กอร่อยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้น้องคนดีจะนำเสนอเมนูฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน เนื่องจากว่า ช่วงนี้น้ำท่วมแล้วปลาก็เยอะน้องคนดีได้ไปตลาดและเห็นปลาน้ำจืดมีมากมายก็เลยจะนำมาทำปลาเนื้ออ่อนค่ะ เมนูนี้ต้องใช้กะทิเยอะๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะต้องใช้พริกแกง น้องคนดีจะใช้หมูเพื่อทำให้มันหวานขึ้นและตัดกลิ่นคาวค่ะ เราจะใช้กะทินะคะ แทนน้ำมันพืชเพื่อเป็นการทำตัวส่วนผสมค่ะ เราต้องเอาพริกแกงมาผัดกับกะทิ พอกะทิเดือดนะคะ ก็ให้ใส่พริกแกงลงไปเพื่อมันจะได้เข้ากัน อาหารไทยนะคะสำคัญมากคือกะปิ ตามด้วยน้ำตาลใส่น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆต้องคอยระวังนะคะกะทิต้องไหม้แต่มันจะไหม้เร็วต้องค่อยๆคนค่ะ ฉู่ฉี่จะมีรสหวานเค็มเผ็ดนะคะ ทีนี้นะคะน้องคนดีจะแอบใส่หมูสับสูตรน้องคนดีเองค่ะ เราจะใส่น้ำปลานะคะ ไม่ใช้ซีอิ๊วเหมือนเดิมพอเครื่องเข้ากันแล้วนะคะเราก็ต้องใส่ปลาเนื้ออ่อนตามลงไปค่ะ ใส่กี่ตัว เราใส่4ตัวนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้ปลาเนื้ออ่อนสุกนะคะ พอมันสุกแล้วนะคะเราก็ใส่ใบโหระพาค่ะ แล้วจะ นี่ค่ะหน้าตาของฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน อร่อยค่ะ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนอร่อยมากๆ